มาดู ห้า วิธีป้องกันการ Burnout ก่อนหมดไฟทำงานกันค่ะ หนึ่ง ต้องมีเวลาดูแลตัวเอง เช่นออกกำลังกาย ทำสิ่งที่ชอบ ไม่ต้องใช้เวลาทั้งหมดเร่งพัฒนาตัวเองนะคะ หาเวลาพักให้กับตัวเองบ้าง สอง มองหาคุณค่าของงานที่ทำ ถ้าเรามองเห็นคุณค่าเมื่อไหร่ เราก็จะมีแรงใจฮึดขึ้นมาเต็มที่ ให้รู้ว่างานของเรามีความหมายกับใคร มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน รู้แบบนั้นเราจะได้มีแรงทำงานต่อ สาม กินอาหารดีๆเพื่อบำรุงร่างกายจิตใจ เช่นปลา หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สี่ พบปะผู้คนที่ทำให้เราสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวสม่ำเสมอ ห้า คุยกับตัวเองบ้าง อย่าลืมสำรวจความรู้สึกของตัวเองสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้จักตัวเราเท่าตัวเราเองหรอกค่ะ ทำได้ ห้า ข้อนี้ก็จะทำให้ป้องกันการ Burnout ก่อนหมดไฟทำงานได้ดีเลยล่ะค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ